สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีกันสายๆวันจันทร์ที่ สิบ มกราคมนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮั่งเส็งภาคเช้านะครับ ก็มาลุ้นกันไปเบาๆก่อนเนาะ วันแรกรอบแรกครับ นิเคอิยันไอ้ขอประทานโทษครับ <laughs> หุ้นวันนี้ตั้งแต่หุ้นเช้ายันหุ้นดึกครับ ดาวโจนส์ ก็มาดูทางกันไปก่อนละกันนะครับ สำหรับฮั่งเส็งเป็นเช่นไรสักครู่นะครับฮั่งเส็ง ฮั่งเส็งฮั่งเส็งฮั่งเส็ง โอเคฮั่งเส็งเช้านี้เด่นสุดแปดครับ วิ่งบนรุ่นล่างแปดหน้ามีครับหน้ามีหน้ามาครับ แล้วก็พิจารณาดีๆก่อนตามครับมีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับอันนี้สำคัญมากครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า รายได้ของเดือนนี้มันเป็นอะไรหลอนอีกนะครับกลับมาหลอนอีก น้อยกว่าค่าแรงขั้นต่ำทุกวันยังไม่เคยได้เท่าเท่าค่าแรงขั้นต่ำทุกวันเลยเดือนนี้ครับตั้งแต่ต้นเดือนมาตั้งแต่วันที่หนึ่งอ่ะ วันที่หนึ่งยันวันที่เก้าเนี่ย <laughs> ค่าแรงยังไม่ได้เท่าและค่าแรงงานแรงงานขั้นต่ำเลยครับไม่รู้เป็นอะไร ทั้งทั้งยอดยอดคนดูปกติครับ สามแปดบวกศูนย์ศูนย์ครับผมจับที่บวกนะครับผมจับที่บวก เจ็ดแปดสี่ศูนย์ครับเจ็ดแปดสี่ศูนย์ เก้าแปดหกศูนย์ครับเก้าแปดหกศูนย์ มัดสี่เข้าไปครับร้อยมัดสี่ เนาะร้อยมัดสี่เข้าไป แล้วก็ติดแปดศูนย์ไปครับหนึ่งหางครับอันนี้แถมครับ ใครไม่ชอบแถมก็เรื่องของท่านครับผมชอบแถม เนาะ ฮั่งเส็งก็ สิบเอ็ดโมงตรงครับมาลุ้นกันก็ ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับเดี๋ยววันนี้ลงไต้หวันให้ด้วยครับเพราะวันนี้หุ้นน้อยครับหุ้นน้อยคืนนี้อีหายไปครับต้องลงไต้หวันแทนแล้วกันครับก็กราบขอบพระคุณทุกท่านครับรวยๆครับสวัสดีครับผม